Ain't got cash, I ain't got cash, but I got you, baby. Just you. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I
รายละเอียดหลังเกมลิเวอร์พูลเสมอกับซันเดอร์แลนด์1-1ลิเวอร์พูลทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับซันเดอร์แลนด์ไป1-1ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เมื่อคืนวันพุธที่ 3 ธันวาคม 2568 ที่สนามแอนฟิลด์ โดยถือเป็นการเสมอนัดแรกในลีกฤดูกาลนี้ของลิเวอร์พูล สรุปเหตุการณ์สำคัญ ครึ่งแรก ทั้งสองทีมยังทำอะไรกันไม่ได้ เสมอกัน0-0โดยมีจังหวะที่น่าลุ้นจากลูกยิงไกลของซันเดอร์แลนด์ที่ชนคาน และลูกโหม่งของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่ชนเสา นาทีที่ 67 ซันเดอร์แลนด์นำ1-0เชมส์ดีนทอลบียิงจากนอกกรอบเขตโทษ บอลแฉลบเฟอร์จิลฟานไดเปลี่ยนทางเข้าประตูไป โดยเป็นความผิดพลาดจากการจ่ายบอลเสียของฟานไดเอง นาทีที่ 82 ลิเวอร์พูลตีเสมอ 1-1 ฟลอเรียนเวียสโชว์ทักษะหลอก ผู้เล่นซันเดอร์แลนด์ก่อนยิง บอลไปแฉลบนอดีมูกิเล่เข้าประตูไป ซึ่งถูกบันทึกเป็นการทำเข้าประตูตัวเองของมูกิเล่ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาที 90+4 เฟเดริโก เคียซ่าตัวสำรองของลิเวอร์พูลกลายเป็นฮีโร่ วิ่งตามมาสกัดบอลออกจากเส้นประตูได้อย่างหวุดหวิด ในจังหวะที่วิลสันอิซิดอร์ของซันเดอร์แลนด์หลุดเดี่ยวไปยิงผ่านอลิซงเบเกอร์ไปแล้ว ทำให้ลิเวอร์พูลรอดพ้นจากการแพ้คาบ้านไปอย่างฉิวเฉียด ความเห็นของอาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลพอใจกับผลเสมอขั้นต่ำ เขามองว่าผลเสมอเป็นสิ่งที่ทีมสมควรได้รับอย่างน้อยที่สุด และชื่นชมความทุ่มเทของเฟเดริโก เคียซ่าในจังหวะสกัดบอลสำคัญ ความยากลำบากในการทำประตู ยอมรับว่าซันเดอร์แลนด์เป็นทีมที่เหนียวแน่นและตั้งรับได้ดี ทำให้สร้างโอกาสได้ยาก การเปลี่ยนตัว แจ้งเหตุผลที่เปลี่ยนโคดี้ กักโป ออกตั้งแต่ต้นครึ่งหลัง เนื่องจากเล่นได้ยากในครึ่งแรก และต้องการส่งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ลงไปสร้างความแตกต่างในเกมรุก ผลกระทบต่อตารางคะแนน ลิเวอร์พูลเก็บ 1 แต้มมีรวม 22 แต้ม จาก 14 นัด ขยับแซงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นไปอยู่อันดับที่ 8 ชั่วคราว ซันเดอร์แลนด์เก็บ 1 แต้ม มีรวม 23 แต้ม ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 6 ชั่วคราว